น้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับชื่อเพชรพันไกรครับ มวยหูเอลิฟเนียครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสองเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอเพชรไทรงามครับ
อยู่ที่
ไอ้ดอนไทรงามครับ
อยู่ที่จังหวัดอะไร
ชุมพรครับ
อยู่ชุมพรเลยเหรอ และอยู่นั่นมีใครเป็นผู้ปกครองเรามั่ง
ก็มีพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ก็พวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บู๊ครับ
อ่า วันนี้เลยต้องมาเจอกับเสกสรรเนาะเคยต่อยกับเขาไหม
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ใช่ครับ ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์อะไร
อ่าอาวุธไวครับ
อืม
อาวุธหลากหลายครับ
วันนี้มาเจอเสกสรรวางเกมวางแผนไงดี
ก็พยายามชิงออกอาวุธให้ไวกว่าครับ
ตามสไตล์เราเนาะแล้วมีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุ้นเวทีที
ใช่ ใช่
ล่าสุดเราไปต่อยไหนไว้
ล่าสุดก็ต่อยที่เวทีนี้ครับ
อ่าวันนั้นต่อยใคร
เอ่อชัชโยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
สี่สามกันครับ
สี่สามก็เวทวันนี้เลยวันนี้ก็เวทเดิมเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักยัง
ใช่ครับ ใช่ ช่างแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ใช่ครับ
เอาชนะกับใครเนาะ
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สองโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ
ยี่สิบครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ตะเด็กชุมพรเลยฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ใช่ ฝากชาวชุมพรเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเย็นนี้เจอกันครับผมครับ
วันนี้ อ่ะพอชนะนะอ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับครับ